สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์สำหรับปั๊มน้ำนะครับ ปั๊ม submerse ของทางร้านอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีระบบ mix ไฟในตัวนะครับ ก็คือจะใช้ได้ทั้ง 2 ระบบเลยก็คือไฟ AC กับไฟแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะใช้แผ่นทั้งหมด 10 แผ่นครับ ใช้แผ่นทั้งหมด 10 แผ่น ต่ออนุกรมกันทั้งหมดเลยครับ 10 แผ่น เป็นของวัดวังน้ำเต้านะครับอำเภอบางบูนาคจังหวัดพิจิตรนะครับ อันนี้เป็น ชุดอินเวอร์เตอร์ที่ไปใช้กับปั๊ม submerse ของทางวัดนะครับตัวจะลดค่าไฟนะครับ ลดค่าไฟในวัดนะครับ แล้วก็ใช้แผ่น 10 แผ่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ มี การ mix ไฟในตัวนะครับ และนี้ทางร้านก็ได้เซตในเรื่องของพัดลมระบายความร้อนให้ ในส่วนของพัดลมระบายความร้อนเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่ออินเวอร์เตอร์มีการสั่งให้ตัวปั๊มน้ำทำงานนะครับ พอเวลาอินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็คือปั๊มไม่ทำงานเนี่ยก็ให้หยุดการทำงานด้วย เพื่อเป็นการประหยัดไฟนะครับ ประหยัดไฟและถนอมการใช้งานของตัวพัดลมเองด้วยนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับ ปล่อยไฟได้ทั้งโซลาร์เซลล์และ ไฟการไฟฟ้านะครับ ปล่อยคู่ได้เลยนะครับ ในช่วงที่แดดแรงก็เอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงที่แดดอ่อนก็เอาไฟจากการไฟฟ้าเข้าไปเติมนะครับ ใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มีระบบการระบายความร้อนด้วย มี surge ป้องกันฟ้าผ่าสายไฟนะครับ เหล็กแท่งกาว แต่ละจุดมีคู่มือบอกครับ แผงโซลาร์เซลล์บวกลบต่อให้ถูกขั้วนะครับ แล้วก็ UVW นะครับ เอากล่อง control เดิมออกเลยนะครับ เอากล่อง control เดิมออก แล้วก็เอา 3 สายมาเข้ากับ UVW ได้เลย ตัวนี้เซตระบบลูกลอยด้วยนะครับ เซตระบบลูกลอย สังเกตดูนะครับ ตัวนี้ต่อลูกลอยจะมีเป็นสติกเกอร์บอกนะครับ พอ มีการสั่งมาที่ลูกลอยนะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ พัดลมถึงจะทำงานนะครับ เห็นไหมครับ สั่งมาที่มอเตอร์นะครับ สั่งมาที่มอเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมทดสอบกับมอเตอร์เป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้าให้ดูนะครับ แล้วก็แปลงมาเป็นระบบ3เฟสนะครับ พอมีการสั่งมาที่ลูกลอยปุ๊บเนี่ยอินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ แล้วก็สั่งให้พัดลมทำงานด้วยนะครับ เพื่อเป็นการระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ มอเตอร์ก็หมุนเลยนะครับ ถ้าใช้กับปั๊มน้ำก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็จะค่อยๆไต่เฮิร์ตขึ้นเรื่อยนะครับ อันนี้ผมจะลองปิดไฟจากการไฟฟ้าดูนะครับ อันนี้ปิดไฟจากในส่วนของการไฟฟ้าละ นะครับ ปิดไฟการไฟฟ้าแล้วครับ โอเค ตัวนี้ก็จะบอกเป็นแอมป์นะครับ เป็นแอมป์เป็นเฮิร์ตนะครับ บอกหมดเลยนะครับ ตอนนี้กินไฟอยู่กี่แอมป์นะครับ โอเค ถ้าลูกลอยตัดปุ๊บอันนี้ทางร้านได้เซตระบบไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เซตระบบการใช้งานฟังก์ชันตามการใช้งานของตัวอินเวอร์เตอร์ไปให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้าก็สามารถนำไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้รองรับสูงสุดไม่เกิน 10 แผ่นนะครับ รองรับสูงสุดไม่เกิน 10 แผ่นนะครับ ใช้ปั๊มน้ำไม่เกิน 2 แรงนะครับ ใช้ปั๊มน้ำไม่เกิน 2 แรงแฟงกินหรือลูกค้าท่านใดที่มีปั๊มอยู่นะครับ ประสบปัญหาเรื่องไฟตกบ่อยนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ทางร้านจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรุ่น ที่ mix ไฟด้านนอกนะครับมี 2 รุ่น ตัวนี้จะใช้ 8 แผ่นนะครับ ตัวนี้จะใช้ 8 แผ่น ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะใช้ 10 แผ่น ระบบการทำงานตัวนี้จะดีกว่านิดนึงนะครับ ระบบการทำงานจะดีกว่านะครับ เพราะว่าต้องการโวลต์สูงเวลาแดดอ่อนเนี่ยตัวนี้จะทำงานได้ดีกว่านะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางวัดนะครับ ท่านพระอาจารย์สุชาติสุจิตโตนะครับ สั่งไปใช้ที่วัดนะครับอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะครับ ขอบคุณครับ